หญิงหรือชายใครมีโอกาสเกิดฝ้าได้ง่ายกว่ากัน คลิปนี้นะคะจะอยากให้คุณลองทายกันดูสิคะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครที่มีผิวหน้ามีโอกาสเกิดเม็ดสีอย่างฝ้าได้มากกว่ากันคะ ถูกต้องแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะคำตอบคือผู้หญิงค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าผู้หญิงอย่างเรามีโอกาสที่ต้องเผชิญกับการแปรปรวนของฮอร์โมนที่มากกว่าผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์การมีประจำเดือน หรือการกินยาคุมกำเนิดนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นผู้ชายดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าประมาทนะคะ เพราะคุณก็มีโอกาสเกิดเม็ดสีหรือเกิดฝ้าได้เหมือนกันค่ะ เพราะปัจจัยของการเกิดเม็ดสียังมีอีกมากเลยนะคะ เช่น แสงแดด กรรมพันธุ์ การอักเสบของผิวหนัง หรือผลข้างเคียงจากการใช้ยา ก็ทำให้เกิดฝ้าได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดคือการดูแลตัวเองนะคะ เช่น หลีกเลี่ยงปัจจัยที่อาจจะทำให้ผิวอักเสบ แสงแดด หรือความร้อน การรู้จักศึกษาผลข้างเคียงของยาก่อนรับประทาน และที่สำคัญคือ การไม่ลืมที่จะทากันแดดเป็นประจำทุกวันนะคะ ร่วมกับการใช้ครีมบำรุงผิว อย่างเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว ก็จะช่วยทำให้เซลล์เม็ดสีเก่าได้ผลัดออก และเป็นการกระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่สว่างใสกว่าเดิมด้วยนะคะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้ว แต่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลปัญหาฝ้าจุดด่างดำผิวหมองคล้ำให้พิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์มาว่าเม็ดสีค่ะใจจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำไปให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะ